มันตอบโจทย์ฟังก์ชันของเรา
อืม
มันก็มีส่วนที่เราใช้ด้วยกันเนาะ ส่วนทำครัว ส่วนดูหนังฟังเพลง วอนอนก็แยกย้ายกัน มีห้องเล่นเกม <laughs> มีห้องเลี้ยงลูกแยกต่างหาก แล้วก็ บริเวณบ้านก็ ค่อนข้างลงตัว แล้วก็เหลือแค่จัดสวนนิดหน่อย ถ้าถามว่าเลือก Modern Tage ทำไมเหรอ ตอนนั้น บอก <laughs> ไม่ได้ว่าทำไม แต่ว่าแค่มันมี sense ว่าแบบเออเรารู้สึกว่าแบบ ถ้าที่ดูปัดเพจแล้วก็ดูสาขาแบบสาขาย่อยที่มันมีการให้บริการเนาะแล้วก็มันก็จะมีตัวแอปพลิเคชันมันก็เป็นตัวตอบโจทย์ตัวหนึ่งที่ทำให้เราแบบไม่ต้องมาดูบ้านเองอะเวลาเขาแจ้งเตือนว่าแบบงวดงานที่1ถึงเท่าไหร่แล้ววันที่1 2 3 4แล้วก็กดเข้าดูเข้าดูอะไรอย่างเงี้ยคือบ้านผมอยู่ใกล้ก็จริงนะอยู่ห่างกันประมาณ200เมตรแต่ว่าผมแทบไม่ได้เข้ามาดูหน้างานเลย ดูแลดีนะครับเพราะว่าก็คืออย่างถ้านับหน้างานเวลาเข้ามาเราเจออะไรเราแจ้งเขาเขาก็แก้ให้เนาะแก้ให้ บางทีแก้ครั้งหนึ่งแล้วมันยังไม่เสร็จเราก็บอกอีกเขาก็แก้ให้เรื่อยๆจนกว่าจะได้ service แล้วก็บริการหลังการขาย ด้วยที่เขายังอยู่ต่อเนาะวันส่งมอบงานผู้จัดการก็บอกอยู่ว่าจะมีการรับประกันอะไรบ้างรับประกันโครงสร้างกี่ปีพวกหลังคาพวกงานสีอะไรเงี้ยถ้ามันมีปัญหาช่วงนี้ก็เรียกมาเคลมได้
ก็ดีค่ะเพราะว่าบ้านมันก็น่าอยู่เนาะแล้วก็ทำให้เราแบบมีพื้นที่หลายๆอย่างในการแบบมีแบบว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่มันตอบโจทย์ฟังก์ชันของเรา
อืม
มันก็มีส่วนที่เราใช้ด้วยกันเนาะส่วนทำครัวส่วนดูหนังฟังเพลง วอนอนก็แยกย้ายกันมีห้องเล่นเกม <laughs> มีห้องเลี้ยงลูกแยกต่างหากแล้วก็ บริเวณบ้านก็ ค่อนข้างลงตัวแล้วก็เหลือแค่จัดสวนนิดหน่อย <laughs> ขอบคุณเกี่ยวกับบริการหลังการขายแล้วกันเพราะว่า พอมีปัญหาอะไรเราแจ้งช่างแจ้งหัวหน้าช่างเนาะเขาก็ action แล้วก็ เอาช่างเข้ามาแก้งานให้ก็ยังมีการดำเนินการอยู่เนาะประมาณนี้ครับ